ดูผู้เล่นอีกหลายคนนะครับที่อย่างลุ้นๆก็คือ 90% เป็นกองหน้าที่ผมคิดว่าไม่มีใครในเมืองไทยไม่รู้จัก ถ้าสมมติว่าแฟนคลับไม่พอใจต้องพูดกับแฟนคลับตรงๆว่า มันไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับแต่ ถามว่าทำไมเชียงรายเราถึงจะไม่สามารถที่จะสร้างทีมเด็กๆขึ้นมาได้ ครับในปี 2013 เนี่ยเนื่องจากเรายังเป็นทีมที่ ไม่ได้มี history หรือว่าไม่ได้มีประวัติที่ดีอย่างยาวนานมาเนี่ยก็ทำให้ผู้เล่นที่อยากที่จะได้เข้ามาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับแล้วก็รวมไปถึง location ของสโมสรฟุตบอลเรานะครับซึ่งผู้เล่นส่วนมากในไทยลีกหายากมากๆนะครับที่จะมาจากเชียงรายล้วนๆหรือว่ามาจากภาคเหนือนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคิดว่าปี 2013 เนี่ยก็จะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมเป้าหมายเราก็แน่นอนนะครับอย่างน้อยๆ1ใน 6 หรือ1ใน 8นะครับแต่ว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุดตอนนี้เรายังตอบมากไม่ได้เพราะว่าอยู่ในช่วงการหาผู้เล่นถ้าเราได้ผู้เล่นตามที่เราคิดไว้ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า1ใน 6 ไม่น่าจะยากเกินไปและรวมไปถึงเราอาจจะมีลุ้นนะครับเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศถ้วยใดถ้วยหนึ่งถ้าเป้าหมายผู้เล่นที่เรา ทำได้เนี่ยนะครับผมคิดว่าเราน่าจะทำได้ปี 2013 เนี่ยเราก็มีหลายหลายโครงการนะครับที่เราจะทำนะครับก็ผมคิดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือปีหน้าสนามต้องเสร็จ 2 เราต้องติด อย่างน้อยๆติด1ใน 8 แต่ถ้าได้ผู้เล่นตามเป้าผมคิดว่าน่าจะติด1ใน 6 ได้ ผมคิดว่าแฟนคลับหลายๆคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตอยู่ทั้ง Facebook หรือว่าสื่อหลักๆเนี่ยมีหลายคนที่ อาจจะไม่ได้สัมผัสกับตัวเตโก้โดยตรงนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้มีโอกาสสัมผัสหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของภาษาหรือว่าอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้าไปคุยนะครับผมคิดว่าเตโก้ก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์และเป็นคนที่มีไอเดียในการทำฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงกับผมที่สุดพูดตามตรงนะครับผมก็ต้องบอกแฟนคลับว่านักฟุตบอลมีทั้งหมด 26 27 คนในทีมมันก็ต้องมีคนที่ทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบในวิธีการทำทีมของเตโก้เพราะฟุตบอลหลายๆคนอาจจะมองว่าวิธีการทำทีมเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากสิ่ง ที่เขาเคยเป็นมานะครับแล้วก็อาจจะนำข้อความเหล่านี้เนี่ยเอาไปคุยกับแฟนคลับคนนั้นคนนี้ที่มีความใกล้ชิดกันซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็ต้องเปิดใจในเรื่องของระบบการทำทีมในเรื่องของหลายๆอย่างหลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมเตโก้ถึงไม่ส่งคนนั้นคนนี้ลงนะครับมันก็มีเหตุผลอยู่แล้วนะครับเราอาจจะวันนี้เราอาจจะต้องตัดความรู้สึกที่สนิทกับนักฟุตบอลลงไปออกไปบ้างนะครับแล้วก็เปิดใจมาดูว่าสิ่งที่เป็นจริงๆเนี่ยตรงนี้คืออะไรแล้วรวมไปถึงหลายๆคนอาจจะบอกว่าเตโก้ โกงเงิน นะครับเตโก้เอาหักค่าหัวคิวนักกีฬาต่างชาติผมคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ไม่จริงแล้วก็คนที่ออกมาพูดออกมาโพสต์เรื่องนี้เนี่ยสมควรจะต้องรับผิดชอบนะครับแล้วก็สังคมควรจะต้องมาพิจารณาว่าสิ่งที่คนเหล่านี้ที่พูดกันไปเนี่ยผมคิดว่าต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเองด้วยนะครับถ้าเรามองว่าเราไปทำงานที่อื่นแล้วเราไม่รู้ภาษาท้องถิ่นนั้นแล้วเราโดนข้อกล่าวหาอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเราค่อนข้างที่จะต้องมองตัวเองนะครับว่าเราคิดถูกหรือไม่นะครับผมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ไม่รู้ว่านักฟุตบอลแต่ละคนได้เงินเดือนเท่าไหร่หรือว่ายังไงทุกครั้งที่เราเอานักฟุตบอลต่างชาติเข้ามาเตโก้จะเป็นคนเจรจาก่อนในอันดับแรกหลังจากนั้นสโมสรก็จะเป็นคนที่เข้าไปพูดคุยในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเดือนนะครับเรื่องของที่พักเรื่องของอะไรทุกอย่างที่นักฟุตบอลต่างชาติเหล่านั้นเขา require มาเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยเตโก้ไม่ได้ดูแลเรื่องนี้รวมไปถึงการเจรจาทุกอย่างผมเป็นคนเจรจาเองหมดถ้าใครได้ไปรู้ข่าวหรือว่าอะไรมาเนี่ยผมคิดว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมเป็นคนที่ผมไม่เคยพูด ความลับหรือว่าในเรื่องของวิธีการทำงานเนี่ยออกไปให้กับ แฟนคลับคนใดคนหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นการโพสต์ในเน็ตหรือว่าการอะไรที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะต้องได้รับการกลั่นกรองก่อนนะครับหรือว่าแฟนคลับนะครับคนไหนที่ไม่เข้าใจก็อย่าเพิ่งไปเฮโลตามเข้าไปนะครับผมก็คิดว่าการทำฟุตบอลหรือว่าแม้แต่การที่เป็นมนุษย์เนี่ยมันก็มีทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้มีการโต้แย้งไม่ได้มีการอะไรผมก็คิดว่าผมอยากจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะผมไม่ใช่อย่างที่เขาพูดกันนะครับแล้วรวมไปถึงเตโก้ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งวิธีการทำทีมของเตโก้ผมคิดว่าเป็นวิธีการทำทีม ที่ดีนะฮะแล้วก็จะเห็นได้ว่าถ้าเรามีนักฟุตบอลที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นเรามีนักฟุตบอลที่ดีเพิ่มขึ้นเวลาเราสู้กับทีมใหญ่ๆเนี่ยเราไม่ได้เป็นรองเลยนะครับจะเป็นรองแค่ความแตกต่างนิดเดียวระหว่างการยิงประตูหรือซึ่งตรงนี้ถ้าเรามีนักฟุตบอลที่เราต้องการได้แล้วรวมไปถึงถ้าเรามีงบประมาณที่เยอะขึ้นกว่านี้ก็น่าจะทำให้ทีมเราสามารถจะไปได้ดีขึ้นนี่ก็ต้องฝากไปนะครับเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อมั่นในตัวเตโก้นะครับแล้วก็แฟนคลับคนไหนไม่เข้าใจก็มาคุยกับผมได้หรือว่า มาถามผมใน Facebook หรือว่า message ผมได้นะครับอย่าไปพูดกันเองถ้าพูดกันเองมันก็จะไปเรื่อยๆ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 ไม่จบก็เหมือนกับบอลหิมะนะครับมันก็ค่อยๆไหลไหลๆกิ้งไปมันก็ใหญ่ๆๆๆขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนพูดคุยกันด้วยเหตุผลแล้วก็พูดคุยกันด้วยตามหลักความเป็นจริงมากกว่า ก็ในปีหน้านะครับจะสรุปกับทางทีมงาน chiangraiunited ทีวีอีกทีเดี๋ยวเราจะ ค่อยๆไล่ไปนะครับอย่างเช่นอัฒจันทร์1หรืออัฒจันทร์ฝั่งที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับกำลังจะทำห้องแพลตินัมแล้วก็รวมไปถึงแบ่งห้องขายให้กับสปอนเซอร์นะครับอีก10ห้องซึ่งมันจะอยู่เหนือกับสนามเหนือข้างบนสนามนะครับแล้วก็เราจะทำหลังคาขึ้นมาในส่วนของโซนของ VIP โซนของโกแล้วก็แพลตินัมจะอยู่ทางฝั่งอัฒจันทร์หลักหมดอัฒจันทร์หลังโกเนี่ยหรืออัฒจันทร์อาคาร2เนี่ยเราจะเริ่มทำให้ เป็นอัฒจันทร์ที่มีความสนุกมีความมันในการเชียร์เพิ่มมากขึ้นนะครับเราจะปรับปรุงให้เป็นอัฒจันทร์ที่ทุกคนมายืนเชียร์กันใครอาจจะนั่งบ้างก็ได้แต่ว่าผมอยากจะเห็นภาพที่ทุกคนมายืนเชียร์ทุกคนมาเบียดกันได้มีความสุขร่วมกันได้มาเชียร์เพลงเดียวกันตรงนี้เดี๋ยวก็คงจะต้องมาปรับปรุงกันตรงนี้อีกทีนะครับแล้วก็จะประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีในส่วนของอัฒจันทร์ฝั่งที่ติดกับถนนเนี่ยฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทางขวาถ้าเราหันหน้าเข้าไปในสนามนะครับทางขวาอาจจะเป็นที่นั่งของทีมเยือนแล้วก็ ตรงกลางของสนามตรงนี้ก็จะเป็นบัตร VIP 180 นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งของพวกเรายาวไปหมดนะครับก็จะมีแค่ส่วนทางขวานิดนิดหน่อยที่เป็นของแฟนคลับทีมเยือนในส่วนของพื้นสนามนะครับเราจะปรับในส่วนของหลังเต่า ลงไปอีกประมาณสัก10 เซนนะครับถึง15 เซนนะครับก็จะออกมาดีหน่อยแต่ว่าเรื่องระบบการระบายน้ำเนี่ยก็อาจจะแย่ลงไปนิดหน่อยแต่ว่าในส่วนของพื้นสนามเราจะทำให้นุ่มขึ้นแล้วก็รวมไปถึงปัญหาหญ้าหลุดบ่อยๆเนี่ยเนื่องจากรากของหญ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะครับแล้วก็เราได้มีเครื่องมือในการที่จะทำให้เจาะรูเพื่อที่จะให้อากาศหรือออกซิเจนเนี่ยเข้าไปทำให้รากของหญ้าเนี่ยมันได้รับอากาศแล้วทำให้มันแพร่ออกมายาวขึ้นตรงนี้เราก็จะปรับปรุงตรงนี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงการจะทำให้สนามเรานุ่มขึ้นก็ปีหน้าน่าจะพร้อมรวมไปถึงบริเวณโดยรอบเราก็จะลาดยางนะครับลาดยางแล้วก็เราก็จะกำหนดพื้นที่จอดรถมาเป็นโซนเป็นโซนนะครับรวมถึงลานกิจกรรมต่างๆหลายๆอย่างนะครับปีหน้าเราก็เดี๋ยวคงจะมีเรื่องของการอธิบายเรื่องของสนามอีกทีนะครับหลังจากตรงนี้น่าจะก่อนเปิดฤดูกาลสัก1 เดือนครับผม ตอนนี้ในส่วนของเชียงรายยูไนเต็ดเองนะครับกำลังจะเซ็น MOU กับโรงเรียนอบจ.เชียงรายนะครับซึ่งเราจะพัฒนานักฟุตบอลเด็กๆ 80% ในโครงการจะเป็นเด็กเชียงรายแล้วก็อีก 20% จะมาจากหลายๆจังหวัดผมกำลังเซ็นสัญญากับโค้ชนะครับชาวฮอลแลนด์ซึ่งจะมาดูแลระบบเยาวชนทั้งหมด รวมไปถึงเรากำลังจะยกระดับวิธีการซ้อมคุณภาพแล้วก็ เรื่องของแท็กติกที่จะใส่ไปให้กับเด็กๆเนี่ยนะครับเราจะแยกลำดับเด็กๆอายุ 12 14 16 18 เพื่อที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในช่วงอายุที่ดีนะครับแล้วก็โรงเรียนอบจ.ก็จะให้เด็กๆเหล่านี้เนี่ยได้เรียนฟรีคงจะเป็นโครงการที่ยิ่งใหญ่แล้วก็จะเป็นการต่อยอดอย่างน้อยๆใน3ปีเนี่ยคงจะเห็นนักฟุตบอลสัก 1-2 คนเนี่ยเข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่นะครับ เรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป้าหมายของทีมและรวมไปถึงเราก็กำลังที่จะทำหาพื้นที่ทำสนามฝึกซ้อมนะครับได้ไอเดียมาจากยุโรปได้ไอเดียมาจากหลายๆที่ซึ่งแต่ละที่เขามีสนามฝึกซ้อมเนี่ยไม่ต่ำกว่า4 ถึง 10 สนามอย่างน้อยก็มี4สนามในสโมสรเพราะฉะนั้นเรากำลังหาที่ที่จะทำสนามซ้อมโดยที่ระยะห่างไม่ไกลจากพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วรวมไปถึงการปรับในเรื่องของ ห้องฟิตเนสแล้วก็รวมไปถึงสาธารณูปโภคพื้นฐานให้กับนักฟุตบอลที่ดีขึ้นในส่วนของแคมป์ที่กรุงเทพนะครับหลายๆคนอาจจะไปดูมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้เราคิดว่าแคมป์ของเราเนี่ยไม่เป็นรองใครในกรุงเทพนะครับก็กำลังพัฒนาในเรื่องของระบบฟิตเนสแล้วก็ลงไปถึง การตกแต่งห้องให้นักฟุตบอลรู้สึกมีความสะดวกสบายมากที่สุดอันนี้ก็เป็นโครงการที่ผมคิดว่าเราจะต้องใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะมากในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นก็ คอยติดตามดูนะครับที่เป็นไฮไลท์หลักๆก็แน่นอน Academy ที่เราจะจับมือร่วมกับโรงเรียนอบจ.นอกจากนั้นก็กำลังพูดคุยกับทีมพะเยา FC ในการที่จะส่งนักฟุตบอลเด็กๆเข้าไปปั้นที่ตรงนั้นซึ่งเราตอนนี้เราได้บรรลุข้อตกลงแรกก็คือเอาโค้ชนะครับจากบราซิลเนี่ยเข้าไป ช่วยดูแลระบบโครงสร้างของเยาวชนแล้วก็ระบบโครงสร้างของทีมใหญ่นะครับรวมไปถึงการที่จะสอดแทรกนะครับแท็กติกการเล่นต่างๆที่เอามาจาก chiangraiunited เข้าไปหลังจากนั้นนักฟุตบอลเด็กๆของเรานะครับก็จะไปผสมกับนักฟุตบอลที่มีประสบการณ์ของทางพะเยาแล้วก็รวมไปถึงนักฟุตบอลต่างชาติตรงนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะทำให้นักฟุตบอลเด็กๆของเราได้มีโอกาสในการเล่นมากขึ้นอย่างถูกวิธี มีหลายกระแสนะครับว่า chiangraiunited เนี่ยพยายาม ออกห่างจากแฟนคลับไม่เข้ามาพูดคุยกับแฟนคลับหรือว่าอะไรผมคิดว่าตรงนี้หลายๆคนอาจจะคิดกันไปเองเราก็มีกิจกรรมที่ทำกับแฟนคลับอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้มีฝ่ายที่ทำกับกิจกรรมกับแฟนคลับตรงนี้นะครับแต่ก็ต้องพูดตามหลักความเป็นจริงว่าทีมฟุตบอลเราก็มีงานที่ค่อนข้างเยอะมากในการที่จะต้องพัฒนาสโมสรในช่วงเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ของสโมสรอย่างนี้หลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราทำตัวออกห่างจากแฟนคลับผมคิดว่ามันก็ไม่น่าจะใช่ทั้งหมดนะครับเพราะว่า สโมสรเองช่วงเริ่มต้นฤดูกาลก็ได้มีการ support นะครับในเรื่องของสปอนเซอร์ในเรื่องของเงินให้กับแฟนคลับไปบริหารจัดการแต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาภายในของแฟนคลับในส่วนของตัวผมเองผมก็ไม่อยากจะเข้าไปยุ่งในเรื่องของตรงนี้มากแต่ว่าผมก็ยังเฝ้ามองอยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะมีโครงสร้างหรือว่าทำอะไรที่สำหรับแฟนคลับเนี่ยที่เป็นโครงสร้างอย่างมีประธานเชียร์มีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับซึ่งผมคิดว่า ตรงนี้เนี่ย <coughs> ผมเองก็คงจะต้องเอาไปคุยกับทางสโมสรผู้บริหารกับหลายๆคนว่าเราจะทำไงให้มันเกิดขึ้นตรงนี้อย่างจริงๆจังๆในการให้เงินไปกับ แฟนคลับเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะอยู่ในช่วงที่ผิดพลาดเพราะว่าแฟนคลับยังไม่ได้มีระบบการจัดการที่ดีในส่วนของตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลางๆไม่อยากจะมีปัญหาอะไรกับใครนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนเอาความคิดเห็นของตัวเองออกมาให้เต็มที่ที่สุดทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงต้องไปปรับปรุงกันตรงนี้หลายๆอย่างนะครับผมก็เคยบอกไปแล้วว่าผมมีความฝัน2อย่างก็ทำทีมฟุตบอลแล้วก็ไปเล่นการเมืองต่อหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมทำฟุตบอลหวังผลทางการเมืองผมคิดว่าใครจะคิดอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะครับเพราะผมคิดว่าผมก็ทำฟุตบอลมาตรงนี้ผมทำด้วยใจรักจริงๆแต่ใครจะมองว่าเฮ้ยผลประโยชน์ต่อจากนี้ไปทางอ้อมทางตรงไปเป็นเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องการเมืองอะไรตรงนี้ผมคิดว่าก็แล้วแต่คนจะคิดผมคิดว่าคนคนนั้นก็คิดไม่ผิดแต่ว่าถ้ามองกันตามตรงผมก็ไม่ได้ทำฟุตบอล ไปวันๆผมทำฟุตบอลพัฒนาขึ้นมา ในทุกๆปี ทุกวันนี้เนี่ยของ chiangraiunited กำลังจะเปลี่ยนแปลงฟุตบอลในทั้งในจังหวัดของเราทั้งในภาคเหนือของเรา อยากให้แฟนคลับนะครับอย่างน้อยๆฝากแฟนคลับว่าอย่ามองฟุตบอลแค่วันนี้พรุ่งนี้ วันนี้เราอาจจะมองว่าเรามีนักฟุตบอลอายุเยอะเข้ามา แต่ในอนาคตนะครับถ้าเรามีระบบการจัดการที่ดี เรามี academy ที่ดี ก็ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามธรรมชาติ ฟุตบอลมันก็เหมือนหลายคนพูดว่าเฮ้ยกรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวฟุตบอลก็เหมือนกัน เราก็ไม่ใช่ทีมที่มีเงินเยอะ หลายคนอาจจะคิดว่าเรามีเงินเยอะ อาจจะไปดูเขาเรียกว่าไปดูโมเดลจากหลาย ๆ ทีมที่เป็นนักการเมืองที่หลาย ๆ คนก็อาจจะรู้นะครับ นักการเมืองหลาย ๆ ทีมก็มีประวัติเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เขาเอาเงินมาจากตรงไหนเนี่ยเราก็ไม่อยากจะพูด แต่ของ chiangraiunited เองเราก็ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าการทำทีมของเราค่อยๆเป็น step นะครับ สนามก็ค่อยๆเก็บเงินทำนะครับนักฟุตบอลก็ไม่ได้เอาตัวแพงๆเว่อร์ๆมานะครับนักฟุตบอลแต่ละคนที่เอาเข้ามาก็พิจารณาจากพื้นฐานที่มีเงินเดือนที่เหมาะสมไหม ถ้าวันนี้ไปถามนักฟุตบอลก็จะรู้ว่าเฮ้ยสวัสดิการต่างๆ ทุกอย่างมันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมา ในเรื่องของโบนัสก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมา การจัดการต่างๆนะครับ ทั้ง ทีวีของเราเองทั้งหลาย ๆ อย่างเนี่ยผมคิดว่าเราค่อนข้างที่จะค่อยๆไป step by step ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราคิดว่าวันนี้เราจะเอา <coughs> เงินมาลงปุ๊บ พรุ่งนี้เราเจ๊ง ฟุตบอลมันก็ต้องมีในเรื่องของการนำทีมในเรื่องของ financial control นะครับคือการควบคุมในเรื่องของการเงินนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมีตังค์ซื้อคนนั้นคนนี้มา <coughs> แล้วแต่จะมองนะครับ แต่ว่าเราก็มองในพื้นฐานของโดยรวมทั้งหมดครับก็อยากจะฝากแฟนคลับไปเท่านี้นะครับวันนี้ chiangraiunited ก็ไม่ได้หยุดยั้งผมหลังจากจบฤดูกาลมาก็ทำงานทุกวันผู้บริหารแต่ละคนก็กำลังทำงานของตัวเองกันอยู่อย่างขมักเขม้นนะฟุตบอลหยุดก็จริงแต่พวกเราไม่ได้หยุดด้วย อยากจะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับ chiangraiunited ต่อไป ปีหน้าความสะดวกสบายในส่วนของการเดินทางการจอดรถอะไรก็อาจจะน่าจะเพิ่มมากขึ้น ก็ฝากแฟนคลับไว้ตรงเท่านี้แล้วกันครับขอบคุณมาก ครับสวัสดีครับ